โอ้ยไม่จริงใช่ไหม อีก 10 นาทีต้องออกไปงานแล้ว สวยเป๊ะ พร้อมเดินพรมแดง แต่บราเสื้อในดันหายไปไหนไม่รู้ จะใส่แบบนี้ออกไปก็ไม่ได้ คิดภาพออกเลย ถ้าเดินไปแล้วชุดหลุด คนทั้งงานหันมามองอายตายเลย จริงด้วย เรามีตัวช่วยสำหรับเหตุการณ์แบบนี้ บราไร้สายปีกนก กันน้ำ กันเหงื่อ เกาะแน่น 5 เท่า เท่านี้ก็มั่นใจไม่หวั่นทุกเหตุการณ์อีกแล้ว นี่คือบราไร้สายปีกนก ที่ช่วยให้ใส่เสื้อเปิดไหล่เกาะอกหรือชุดราตรีได้มั่นใจสุดๆ กาวซิลิโคนแน่นมาก ติดปุ๊บ ยกกระชับปั๊บ เกาะแน่นจริงๆ ไม่ต้องกลัวหลุด มาพร้อมคุณสมบัติกันน้ำ กันเหงื่อได้ด้วยนะ ลองโดนน้ำก็ไม่หลุด สาวๆ ที่ชอบปาร์ตี้ หรือออกงานกลางแจ้ง สบายใจได้หายห่วง มีทั้งสีเนื้อและสีดำ เลือกแมทช์กับชุดได้ง่ายๆ ชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลย และที่สำคัญราคาคือไม่แพงเลย แบงค์ 20 ยังมีทอนอะ ราคาเนี้ยหาที่ไหนได้อีก ใครที่กำลังมองหาบราไร้สายที่ทั้งกันน้ำกันเหงื่อ ยกสวยมั่นใจ ต้องนี่เลย บราไร้สายปีกนก ราคาถูกแต่คุณภาพเกินต้าน อย่าลืมกดสั่งซื้อกันนะ เพราะของหมดไวมากๆ